สบายดีพี่นอ้องณโอกาสนี้ข้าพเจ้าก็ได้มีโอกาสขึ้นมาเยี่ยมยำป้อมภูยธรรมอยู่ที่เมืองพีนแขวงสวรรณเขตคือซีเมนป้อมยิงยนต์แต่สมัยสงครามพี่น้องน่อยนี่ลักทุงธรรมศาสตร์ สวยงามมีเขตบ้านระตึบบ้านแก่งละแทงธรรมศาสตร์เมืองพีน,นพี่น้องนีเดองามายมาหางัวพี่น้อง ก็ได้กินได้โอ,อกาสกินมาเที่ยวเยี่ยมยามชูคนต้อะอยะเลยเมื่อยประมาณร้อยเมตรความสูงไล่ลงหอดทองเพียง ประมาณโอ้สามสีลัก,กเลยพืน่น้องนี่ความสูงมีต้นจำปามาปลูกเนีญญาเพันมาปลูกเนีาครูเก้าร้อยเก้าพันหกร้อยแต่ปีเก้าพันหกร้อย ต่อมาเนี่ยโพอบ่ดูันไ้ได้ขีโกะพญาขีโกถ้าใครจะมาเที่ยวก็ได้เ้ยพี่น้องนี่งอยงนหินนี่ก็ได้คอยธรรมชาติ นี่ธรรมศาสตร์อเอเวอรอันนี้พายเอวอร์ไก่บ่แม่ธรรมศาสตร์เวอไก่เลยพายเอเวอร์ไก็สามารถเห็นได้สองฟังเขตบัญชีสันเฮ้ลงไลงวัวก่อนได้ยินเสียงคลิ้งงักลองกลองกลองอยู่ลม Oh, Mbak nih.